อีวองตรงกลางนะ
ครับมาชมกันในคู่ที่ห้านะครับ การพบกันระหว่างทีมเอ็มซิเคิลนะครับ คู่นี้มันนะครับ
ห้าสิบ
เพื่อนโค้ชหนุ่มเสิร์ฟนะ พี่อาร์มตีลูกนี้ไม่ข้ามครับ
ห้าสิบเอ็ด
แต้มของเอ็มซิเคิลนะครับห้าต่อสิบเอ็ดครับคะแนนขยับหนีนะครับลูกนี้เปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเสน่ห์ไล่มาต้องแก้ไขนะครับ ทีมเพื่อนโค้ชหนุ่มก็
หกสิบเอ็ด
ขยับขึ้นมาหนึ่งแต้มนะครับ เปิดพี่อาร์มจี้มาที่หน้าขวาเปิดดีนะครับลูกนี้ตัวโค้งวิ่งล้น เปิดหนึ่ง ล้นครับลูกนี้ ยัง
เบี่ยงมาแล้ว
สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ การเสนอเสิร์ฟลูกนี้ออกขวา
เพื่อหมุนแต้ม สิบเอ็ดแปด
สิบเอ็ดต่อแปดครับ การเสนอข้อลูกนี้เข้าหน้ากลมพิจิตรเปิดได้ชงลูกนี้เรียบร้อยครับ
สิบเอ็ดเก้า
เบรกขึ้นมาเลยสูงหน่อย ลูกนี้หยอดครับยังเปิดไม่ดีครับต้องแก้ไขแล้วครับพี่เคแก้ไขมาเจ้านัดเปิดได้ครับสวยครับหนึ่ง สอง แม่มันจะลง คะแนนสิบต่อสิบเอ็ดครับเขา ตามขึ้นมาครับพี่อาร์มจี้มาที่หน้าขวาเปิดได้ครับลูกนี้เสน่ห์เข้ามา เป็นแต้มครับ
สิบสิบสอง
สิบต่อสิบสองครับ โอ้ลูกออกครับ เสาเกมนะครับ
สิบ สิบสาม
ในระดับจังหวัดนะครับ พยายามเสิร์ฟอีกที ลูกนี้ไม่
ดูซ้ายฝั่งนู้นอ่ะหัวมือไอ้ภูมิน่ะ
การเสน่ห์เสิร์ฟลูกนี้ไปที่หน้าซ้ายครับซ้ายสุดครับ เทตัวไปซ้ายเสน่ห์ เทไปซ้ายเทไปซ้าย เยี่ยม พี่เคเปิดได้ครับลูกนี้ชงห่างไปหน่อยพี่เคเตะลูกนี้ไม่ข้าม
สิบหกสิบ
สูงอีกนิดสูงอีกนิดบูม
เลยนะซ้ายกันเอง
ต่ำ ทีนี้พี่อาร์มเปิดไม่ดีเท่าไหร่ต้องแก้ไขครับ คะแนนสิบเอ็ดต่อสิบหกครับ พี่อาร์มจี้มาที่หน้าขวาครับเปิดสวยครับ เจ้านัดชงลูกนี้ ล้นครับ
สิบสองสิบหก
คะแนนสิบสองต่อสิบหกครับ พี่อาร์มชี้มาที่หน้าขวาครับเปิดสวยเจ้านัดชงสวยครับลูกนี้ ตะกร้อเราเสียทั้งนั้นเลยนี่เกมล็อกอ่ะ
หมดเวลากีฬาลงสนาม
โอกาสของแบ็คที่จะเดินต่อไปนะครับ ลูกนี้เปิดมาเจ้านัดเปิดสวยครับ ส่งลูกสองส่งสวยนะครับลูกนี้ ผมยืนตรงกลางนี่อย่าวิ่งไปไหนดูลูกชงก่อน ดี พยายามเปิดสวยครับพี่กิตชงสวยลูกนี้พี่เคเตะไม่ออก ดีกว่านะครับ
สิบเจ็ดสิบสี่
ขยับขึ้นไปหนึ่งคะแนนลูกนี้เสน่ห์หยอดเป็นแต้มครับ
เพื่อพ้นหนุ่มได้แต้ม สิบแปดสิบสี่
ผมสูงหน่อยสูงหน่อย ลูกนี้เสิร์ฟไปพี่อาร์มเปิดสวยครับพี่กิตชงสวยแต่ห่างนะครับพี่เคเตะ
ห้าสิบแปด
มาดูเกมล็อกนะครับสูสีนะครับสิบห้าต่อสิบแปด พี่อาร์มจี้มาไม่ข้ามครับลูกนี้
เอ็มซีได้แต้ม
แต่น้ำหนักดีมากเลยครับติด
สิบเก้า
สกอร์สิบห้าต่อสิบเก้านะครับ พี่อาร์มยิงมาทีนึงลูกนี้ออกครับ
เอ็มซีได้แต้ม
ก็
สิบห้ายี่สิบ
สกอร์สิบห้าต่อยี่สิบครับมาดูการ เตะลูกนี้จะปิดสกอร์ได้ไหม ออกครับ กรรมการ กรรมการให้ออกครับลูกนี้
ได้แต้มสี่คน
ทีมเอ็มมิสเคิลเป็นฝ่ายชนะไปก่อนครับ
กีฬาเปลี่ยนแปลง
ในเซตที่หนึ่ง เดี๋ยวมาชมกันนะครับในเซตที่สองครับ มาชมกันในเซตที่สองครับพี่อาร์มจี้มาลูกนี้เข้าช่องครับ
ได้แต้ม
เสิร์ฟดีนะครับลูกนี้น้ำหนักก็ดีครับเข้าช่อง ฝั่งนี้ก็ต้องแก้เกมให้ได้ครับ
หนึ่งศูนย์
ขอหนึ่งศูนย์พี่อาร์มจี้มาอีกทีนึงเข้าแบ็กเสน่ห์เปิดสวยครับต้นนัดชงสวยลูกนี้ ก็พุ่งเตะครับเรียบร้อย
หนึ่งเท่า
สกอร์หนึ่งเท่าครับ พี่อาร์มจี้มาที่หน้าขวาครับ แต่ไม่ข้ามครับ
ได้แต้ม สองหนึ่ง
ต่อสองต่อหนึ่งนะครับ ลูกนี้โยนเข้ามาเสน่ห์เสิร์ฟไปพี่อาร์มเปิดสวยครับพี่กิตชงเกือบจะล้นครับลูกนี้ต้องแก้ไขเรียบร้อยครับโดนบล็อก
สามหนึ่ง
ต่อสามต่อหนึ่งนะครับ ลูกนี้เสน่ห์หยอดครับพี่เคเปิดได้ครับพี่กิตชงห่างไปหน่อยพี่เคต้องเตะครับลูกนี้โดนบล็อกแต่ออกครับ
สามสอง
ก็สามต่อสองครับ ลูกนี้อัดไปที่แบ็คครับพี่อาร์มเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับชงสวยครับลูกนี้พี่เค นัดบีบมานัด
สามเท่า
ต่อแต้มเท่านะครับต่างคนต่างได้ครับ เร็วเร็ว สวยครับลูกนี้ นัดเปิดก็เปิดนะ
เอ็มซี สามห้า
สามต่อห้านะครับ พี่อาร์มที่มาลูกนี้ออกครับ
หกสาม
สกอร์หกต่อสามครับ ลูกนี้เคาะไปครับพี่เคเปิดได้ครับพี่กิตชงล้นแล้วลูกนี้ ยังเกี่ยวได้ครับพี่เคทำไงเตะลูกนี้โดนบล็อกครับ แม่บล็อกขวาไม่โดนครับโดนบล็อกซ้ายครับทั้งขวาทั้งซ้ายนะครับ
เจ็ดสาม
สำหรับเกมบล็อก ก็ขยับขึ้นไปหนึ่งคะแนนนะครับเสน่ห์อัดไปที่หน้าซ้ายพี่กิตเปิดสวยครับ ชงสวยลูกนี้พี่เคเตะ
เพื่อนคนขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นออกหมายเลข
เพื่อนโค้ชหนุ่มต้องเปลี่ยนตัวนะครับ โอ้โหเปลี่ยนเอาพี่กิตออกนะครับ
เอ็ม
เอาโค้ชหนุ่มลงมาเสิร์ฟนะครับ
เดี๋ยวเสน่ห์เข้ากลางเลยเข้ากลางเลยเลี้ยวขวาเข้ากลางเลย
เจ็ด สี่
คะแนนเจ็ดต่อสี่ครับเสน่ห์เคาะลูกนี้พีเคเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องแก้ไขครับ โอ้โหเจ้านัด
โค้ชได้แต้ม
นัด ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆเดี๋ยวเปิดได้ อย่าดิ้นอย่าอ่านนี่ กองเชียร์โค้ชหนุ่มมาแล้วครับกองเชียร์นะครับโค้ชหนุ่มลงสนามนี่เสียงดังมาแล้วครับ
ห้าเจ็ด
มาดูลูกแรกครับว่าจะออกหรือเปล่า เช็คลูกออกด้วยนะ เสน่ห์เปิดสวยครับเจ้านัดชง ลูกนี้เจ้าภูมิเตะครับโอ้โห รอทำครับสดจะบดเก่าได้หรือไม่ ดูกันยาวๆครับ
ห้าแปด
ต่อห้าต่อแปดโค้ชหนุ่มเสิร์ฟมาที่เจ้าภูมิเปิดเจ้านัดชงสวยเจ้าภูมิชงเตะลูกนี้เรียบร้อยครับ
ห้าเก้า
ต่อห้าต่อเก้าครับโค้ชหนุ่มเสิร์ฟลูกนี้ที่มาที่แบ็คครับแต่ยาวไปหน่อยเขาออกครับลูกออก
เทียหน้าซ้ายเยอะ
สิบห้า
ดันลูกขึ้น สวย พี่อาร์มเปิดสวยครับชงสวยพี่เคเตะทัดออกแหม ลูกนี้ แต่เยอะกัน
หก
เสน่ห์หยอดลูกนี้อาร์มเข้ามาไม่ทันครับ ทันแต่เอาไม่อยู่ครับ
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
สิบเอ็ดหก
ใส่ไปใส่ไป
หยอดอีกครั้งพี่อาร์มไม่ทันครับ ตอนนี้ฝีมือพอๆกันนะอยู่ที่ว่าใครแก้ได้ใครทันเอาอยู่
มามามา
ชิงไหวชิงพริบกันให้ได้เอา
หมดเวลาครับ การลงสนาม
ตอนนี้ก็ถือว่าห่างไปสองช่วงคะแนนนะครับ คะแนนหกต่อสิบสองนะครับ ไม่มีหยอดไม่มีหยอด
หกสิบสอง
ก็ไม่มีหยอดยืนยาวเลย ยืนยาวเช็คออก เยี่ยมลูกนี้เปิดได้ดีครับเสน่ห์ชงไกลไปหน่อยเจ้าภูมิต้องแก้ไขลูกนี้แก้ไขดีครับผลหนุ่มเปิดสวยครับ พี่อามชงสวยลูกนี้พี่เค นี่
เจ็ดสิบสอง
ล็อกได้ล็อกได้
คะแนนขยับขึ้นมานะครับเจ็ดต่อสิบสอง หนุ่มเสิร์ฟลูกนี้จี้มาเสน่ห์เปิดสวยครับเจ้านัทชง เกือบจะล้นเตะได้ครับลูกนี้พัดบล็อก
ออก
โอ้ ลูกพัดโต้โต้ ลูกนี้ทับนะครับ แต่ อย่างว่าแล้วกรรมการครับกรรมการ
ไว้มาแข่งนะน้องทัดกี้อะ
ไม่เป็นไรเตะใหม่
ไม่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 
สกอร์ขึ้นมาแปดต่อสิบสองนะครับ ไม่ใช่โค้ชฟุตบอลอย่างเดียวครับ
สิบสามแปด
อัดได้อัดเลย ยาวไปดี โค้ชหนุ่มเปิดสวยครับพี่อาร์มชงสวยพี่เคเตะลูกนี้กันได้ครับ เจ้าภูมิเตะ โอ้โหลูกนี้น่าเสียดายครับ
สิบสามเก้า
ว่าครับยังต้องเกี่ยวเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะ เสน่ห์เสิร์ฟหยอดลูกนี้เรียบร้อยครับ เสน่ห์อัดได้อัดนะ
อยากระยอดอย่างเดียว
อัดได้อัดนะ ดี ลูกนี้ต้องแก้ไขครับพี่เคแก้ไขมา ลูกนี้ลงพื้นนะครับ
สิบสิบสี่
ลูกนี้โค้ชบุญเสิร์ฟมาเอาอีกแล้วครับลูกนี้
เจ้าทีมได้แต้ม สิบสิบห้า
ขี่หมูขี่ไม้ โค้ชหนุ่มเสิร์ฟลูกนี้เสน่ห์เปิดสวยครับ เสน่ห์ชงชงสวยลูกนี้เจ้าภูมิ
สิบเอ็ดสิบห้า
โค้ชหนุ่มเสิร์ฟ ลูกนี้ออกครับ
เจ้าทีมได้แต้ม
ทิมได้ทิมไปก่อนทิมไปก่อนไป
สิบสอง
ดักไปดักไป
เพื่อเข้าได้แต้ม
สิบหกต่อสิบสามนะครับ
สิบหกสิบสาม
สิบหกต่อสิบสามนะครับ ลูกนี้เสน่ห์หยอดลูกนี้พี่อาร์ม แก้ไขได้ไหมยังได้ครับเจ้านัทเปิดได้เจ้าภูมิ เตะทำได้ลูกนี้เรียบร้อยครับ
เปลี่ยนเบอร์หกออกครับ
มาดูว่าฝั่งนู้นจะแก้เกมกันยังไงครับเปลี่ยนพี่อาร์มมาเสิร์ฟนะครับ
สิบสามสิบเจ็ด
ฝั่งนี้จะเด็ดขาดหรือไม่ ลูกนี้เสิร์ฟมาเจ้าภูมิเปิดสวยเจ้านัทชงสวย ขึ้นเตะลูกนี้ไม่ลงครับ
สิบสี่
แนนขยับขึ้นมาหนึ่งคะแนนครับสิบสี่ต่อสิบเจ็ด พี่อาร์มจี้มาที่หน้าขวาเจ้าภูมิเปิดสวยครับ ส่วนนัดทรงสวย ลูกนี้เรียบร้อยครับเอาให้อยู่ครับบทความเก่าให้อยู่นะครับ
สี่สิบแปด
คะแนนสิบสี่ต่อสิบแปด พี่อาร์มที่มาที่ช่องเสน่ห์ ยังได้ครับต้องแก้ไข
เอาผมแก้ไปแก้ไป
ลูกนี้ยังแก้ไขไม่ได้ครับ
มามามา
ได้
ต้องเปลี่ยนตัวครับ
กีฬาอิสระ เป็นเริ่มเปลี่ยนตัวผู้เล่นออกหมายเลข
สิบเก้า
เอาใหม่ใหม่ใหม่ดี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  วันนี้อย่าพึ่งอันนี้นะเพราะเผื่อได้ลงไปรับถ้าเกิดไม่ได้ต้องลงไปรับ
ใจเย็นใจเย็น สูบลมหมอสูบลม
สิบแปดสิบห้า
เอาบล็อกก่อนเอาบล็อกก่อนลูกแรกเอาบล็อกก่อน
ก็ ไม่แม่นหมอไม่เข้าก็แก้ไข เยี่ยมมากที่ที่หน้าซ้ายครับพิจิตรเปิดสวย ส่งพี่เคเตะติดบล็อกแต่ออกครับ
มั่นใจหมอ
ต่อสิบแปดต่อสิบหก
รออะไรไปเลย
จอ ลูกนี้เสิร์ฟไปที่หน้าขวาเรียบร้อยครับเข้าช่อง ถือว่าลงมา สวยลูกนี้เรียบร้อย ลูกนี้น่าจะลงนะครับ แต่ว่า กรรมการก็ยังว่ากรรมการกำลังมันเลย
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิบเก้านะครับ ลูกนี้
สี่ ต้นไฟได้แต้ม
ราชนี
เสน่ห์เปลี่ยนมาเลย
เลย เพี้ยนหมอออกที่ โน่
สิบแปดสิบเก้าครับคู่นี้มันครับบีบหัวใจครับ
สิบแปดสิบเก้า
ก็สิบแปดต่อสิบเก้า พี่อาร์มมาลูกนี้เข้าแบ็ค โอ้โหนี่นะใช้ความเก่าครับ ตรงนี้กองเชียร์ฝั่งนู้นได้เฮครับ สิบเก้าเท่า
โน่มันหนาเปลี่ยนเลย
ปิดได้ปิดได้ปิดสกอร์ได้อยู่
สิบเก้าเท่า
พี่อาร์มที่มาที่หน้าขวาเจ้านัดเปิด หล้นเสน่ห์ไม่ทันครับลูกนี้ น่าจะมีเซตสามหรือเปล่าต้องวัดกันอีกหนึ่งคะแนนครับ
หมอลงไหนหรือ
เด้เซตสาม
สิบเก้ายี่สิบ
เก้ายี่สิบครับ ลูกนี้เสิร์ฟที่ไปพีเคเปิดพี่อาร์มชง ไปไป โอ้โหลูกนี้ ได้แต้มครับกรรมการไทย
เพื่อนคนได้แต้ม แข่ง เอสโ
ก็กรรมการเห็นว่าถูกแขนนะครับให้เป็นฝ่ายเพื่อนโค้ชหนุ่มชนะครับต้องตัดสินกันในเซตที่สามครับ
สิบเก้าต้องตัดสินกันเซตสามกีฬาครับ
โยกมาถามเปลี่ยนหมอครับ
เปลี่ยนแดน เพื่อนคนหนุ่มได้แต้ม
ทำไม่ได้ทำไม่ได้
เจ็ดสิบสอง
ทำไม่ได้ไม่มีใครช่วยเราหรอก ต้องทำเอง เยี่ยม
เพื่อนคนหนุ่มได้แต้ม
อย่าท้ออย่าท้อเขาก็เตะได้ เขาเตะได้เราต้องเตะได้ดิ เอาใหม่เอาใหม่
เจ็ดสิบสาม เป็นสองได้แต้ม
ผม ตั้งลำใหม่ดิหายใจลึกคิดใหม่คิดทนใหม่เริ่มใหม่เข้าไป รอเริ่มใหม่ให้ไว
เราเต็มเราเต็มเราเต็ม
สิบสามแปด
อ่า
เป็นหญิงได้แต้ม
ยกเสียนนี่ไม่ได้เสียงเลย เอาพี่นี่ นั่นน่ะ
นัดอย่าไปดูตัวตีดิอย่าไปดูไอ้ภูมิเลยไอ้ภูมิก็ซันแบ็กได้
ตำแหน่งที่เราจะไปอ่ะ ตัวเตะวิ่งหาเอง
ภูมิเลือกลูกเตะไม่ได้นะภูมิทำอะไรได้ทำ
สิบสามเก้า
ทันนะทันนะ
เพื่อนคนหนุ่มได้แต้ม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ได้ได้ได้
สิบสี่เก้า
คล้องไปก่อนลูกคล้องไปก่อน
เป็นกีฬาได้แต้ม
ใจเย็นใจเย็นเย็น ขอส่งลูกมาขอส่งลูก
สิบสิบสี่ เพื่อนพระดงได้แต้ม
ออกไวๆออกไวๆหมออย่าให้ลูกเข้าตัว
สิบสิบห้า
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สองลูกทัน ช้าช้า ช้า
เพื่อนพระดงได้แต้ม อีกลูกครับ
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
หนึ่งลูก
ดีนะหมอดีนะแม่ จังหวะของเขา
สิบสิบหก
เอ็ม
เพื่อนพระดงได้แต้ม
อะไรจ้าอะไรจ้า
เอาก็อยู่เนี่ย
บอกลงพวกนี้จะตัวไว้ไหนเอา
ทั้งคุณได้เลยอ่ะ
เขาได้เขาได้ จะตัวของมัน
ทั้งคุณได้เลยน่ะ
เอาโต้ว่าไงน้อง
ประจำที่ครับ
ตัด
สิบหกสิบเอ็ด เปลี่ยนแต้ม
สี่คน
แล้วบล็อกนี้บล็อกนี้
บอกดีบอกดี อ่า
ใช่ไหมครับ สิบเจ็ดสกอร์สิบเจ็ด
เต็มนี่มาสี่ลง สิบเจ็ดสิบเอ็ดสิบสอง
หกสองหกสอง หกสองครับหกสองครับหกสองหกสอง
สิบเอ็ดครับสิบเอ็ด กีฬาอยู่สนาม เป็นไซเคิลของด้านนอก
หกหนึ่งเลยเลย
ก็เนี่ย การเล่นเนี่ย เราเนี่ยให้จังหวะเอง ลูกเราก็มันลอยอยู่เนี่ย
เดียวเวลาตั้งเยอะ
อย่าไปมองอย่างอื่นอย่าไปมองตัวเตะเราเรามีหน้าที่ชงอ่ะ ตะกร้อน่ะ จังหวะเองจะดึงให้มันช้าเองจะทำให้มันไว ก็ ที่จะต้องไวเองจะดึงให้มันช้ามันผิดจังหวะไปหมดหาจังหวะเข้าดีๆแล้วก็แปะก็เปิดธรรมดาเนี่ย แปะลูกขึ้นธรรมดาเนี่ยแปะขึ้นไปเลยอย่าไปมองไอ้ภูมิถ้ามองปุ๊บเอ้าเองก็จะพักให้มันเตะสุดท้ายเราเสีย ใช่ไหมมันไม่ได้เล่น ช้าๆหายใจลึกๆพอเราเปิดได้ปุ๊บเนี่ยจังหวะมองข้างนอกเข้าไปเข้าไปหาจังหวะวาง
มัน
ขึ้นมา
เต็มเปลี่ยนหกหนึ่งไปเลยโน่
ไม่ได้ยากเลย อันนี้เราไหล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 ล้นตลอด
โอ้มันลบทั้งบุญเนี่ย
อย่าไปกลัวยึดเราแปรตะกร้อเนี่ยอยู่กับที่ยังไงมันก็ออกไปข้างหน้าอยู่แล้วที่เองปล่อยมันก็ล้นเลย แปรขึ้นธรรมชาติมันก็เข้าจุดอยู่แล้ว
หมดเวลาครับ กีฬาลงสนาม
ไม่อะไรข้างในอะไร
เพื่อนคนหนึ่งสอง สิบเจ็ดสิบเอ็ด
นี่
เพื่อนคนหนึ่งได้แต้ม อีกลูก สิบแปดสิบเอ็ด
เออ
เป็นสิบได้แต้ม
นัดแค่นั้นแหละหาจังหวะวางแค่นั้นแหละ ไม่ไม่ต้องไปดีดไปอะไรมัน
เดี๋ยวมันก็วิ่งไปเตะเองของมันแหละ ไอ้มันได้เตะหลายๆก็พอแล้ว
หมอทันหมอ สามลูกยากเลย
ถูกลงเยอะ
สิบสองสิบแปด
เยี่ยม เออ
เป็นได้แต้ม
ๆเฮ้ย มามา หมอใจมาเซอะเซอะ
หมอหมอหมอไม่ต้องทัก
กีฬาอยู่สนาม ผู้เล่นหนึ่งขอเวลานอก
เอามันจะกลายเป็นลูกหลากหลาย เรื่องที่เราอยากสูงหมด
ลาไปเอาน้ำมาเปล่าน้ำไม่หลานกินในนั้นตารางน่ะตารางเจ้า
เข้าใจไหม เพราะว่าของเราเนี่ย สามารถ ทำได้หลายที่ถ้าขอให้ภูมิโยนมาถ้าเราให้ภูมิโยนโยนลึก โยนลึก ไปซ้ายใช่ไหมไปซ้ายง่ายแต่ถ้าเราโน้มไปก่อนปุ๊บมันจะไปไม่ได้เออถ้าดูลูกเรา ถ้ายิ่งหลากหลายเขายิ่งทำทางยาก เนี่ยเขาก็เล่นไปเงี้ยเขาก็บอก แล้วก็ให้ให้ให้ ไล่บล็อก ไล่บล็อกเกมตอนนี้เขากล้าเตะแล้ว เราเราไม่ต้องล็อกให้นะแต่อยู่ประมาณตรงกลางก่อน พอเกี่ยวตรงกลางก่อน
หมดเวลาครับ
แล้วก็เกี่ยว
กีฬาลงสนาม
เร่ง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  ไปไป ได้ได้ได้อีกสองลูก
เป็นส่งลูก
ขึ้นได้แล้วก็ล็อกเอาทันโอ้ยพอดีแล้วเติมสามเกม
สิบสามสิบแปด
เยี่ยมมากนี่
ไม่ดี เป็นได้แต้ม
เอาอีกเอาอีกเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เหมือนเดิม